ซึ่งในวันนี้นะครับสำหรับการเสวนาการเลือกตั้งเราได้กำหนดเอาไว้ให้กับทางตอนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเป็น เจ้าหน้าที่ในส่วนของการประชาสัมพันธ์ครับ ท่านที่สองครับท่านรามรงค์โตชัยภูมิผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดสุโขทัยครับ
ที่ท่านจะให้ความรู้นะคะรวมไปถึงแนวทางต่างๆฟังข้อมูลจากท่านวิทยากรค่ะระหว่างที่รับฟังถ้าท่านมีข้อสงสัยเรื่องราวใดนะที่ท่านอยากจะสอบถามก็สามารถที่จะสอบถามได้นะคะเราหวังใจว่าโครงการนี้นะคะ
โดยหลักแล้วเนี่ยทางกศนเนี่ยนะครับเขาก็จะขับเคลื่อน โดยเป็น เป็นเลขาของศูนย์ที่เราแต่งตั้งมานะครับในการขับเคลื่อน ซึ่งคณะกรรมการศูนย์ส่ง ในแต่ละครั้งในแต่ละปีงบประมาณก็จะมีงบประมาณลงไปนะครับขับเคลื่อนในส่วนนี้ซึ่งเราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ทางสำนักงานกกตต้องทำแล้วมันเป็น หน้าที่นะครับตามกฎหมาย คู่กับกศนเหมือนเราลงลงเรือ
เอ่อพลเมืองคุณภาพก็คือครับเราก็จะเผยแพร่ต่อให้กับ
โอเคขออนุญาตนะครับหนึ่งสอง ครับนะครับ